วีรเกา <laughs> วีรกรรมเปาไอแฮปนะครับ นั่งถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ โดยที่จุกนั่งอยู่ข้างเปาไอแฮปเปาไอแฮปได้ปล่อย การ์ดพิษตดนะครับ
เท่าไหร่แล้ววะเท่าไหร่แล้ววะ เท่าไหร่ครับ ครบยังครบยังเท่าไหร่แล้ว
พี่เปาครับ
เลขอะไรพี่
ครบแล้วใช่ปะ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 
ครบแล้วครบแล้ว
254ครับครับผม
พี่เปามีเลเวลเบขายไหมพี่
เลดไบเบเหรอ
สักเม็ดนะพี่มีไหมครับ
เลดไบเบมี
พี่ขายไหม
นี่พี่
ขาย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 
เก็บเข้าตู้
เม็ดเท่าไหร่ครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับพี่
ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เม็ดละแสนเอ้ยเท่าไหร่วะ120,000เอ้ยเท่าไหร่วะ
แสนเดียวพอมั้งพี่
ได้ได้มาพี่ต้อยสวัสดีครับต้อยสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับน้องเลิฟสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปาเลขอะไรครับ
เลข2554ครับ2554
สวัสดีครับพี่
เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไรครับ ไม่เป็นไรแสนนึงไม่เป็นไร
ผมกระเป๋า1256ครับ
เมื่อกี้700กล่องใช่ป่ะเมื่อกี้ให้มา700กล่องเหรอ
หรือเปล่า
ไม่ใช่600กล่องแหละ ครับก๊อฟสวัสดีครับก๊อฟสวัสดีครับก๊อฟสวัสดีครับ กี่กล่องวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
สวัสดีครับน้อง
ผมให้มา700กล่องเลยว่ะ
พี่ตอน
ครับ
มีรถสีอยู่เนี่ยพี่
พี่ปอสวัสดีครับ
และสี
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถ
ฮัลโหลครับพี่เป้าเช็คพี่เดี๋ยวพี่เอาไปกี่กล่องอ่ะ700หรือ600ครับน้องชาย
ได้เดี๋ยวผมกลับไปวนให้ดู
ครับครับผมครับผมฝากเช็คหน่อย
วันนี้มันจะแข่งมอโต้จีพีเหรอ
สวัสดีครับนะโม
ที่อะไรนี่นายช่างใหญ่
นะโม นะโมตัสสะ
เปล่า วันนี้ผมไปกินข้าวใช่ไหม6 โมง ผมไปทำเรื่องแจ้งเทศบาลกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ปลัดของนครนายกไว้แล้ว ผมเจอเรื่องใหญ่ ในตู้ผมเกาะหมดครับผมเลยบอกว่าผมขอเบิกครั้งแสน
วีรกรรมมึงวันนี้นะครับหนึ่งหลับในที่ทำงานในขณะกูพูดอยู่ขณะกูทำคลิปอยู่มึงหลับในที่ทำงานสองกูไล่มึงมานอนในออฟฟิศกูสามมึงใช้โซฟากูนอนแผ่หลาเอนสบายแล้วมึงก็ชมว่าหลับดีไอ้เหี้ยคืออะไร ตอน11 โมงทำไม
ไม่ดีหลังแข็ง
แล้วเปิดแอร์เปิดแอร์เย็นฉ่ำเสร็จแล้วมึงก็มาย้ายโซฟากูกลับไปตอนกูย้ายโซฟากลับห้องกูเองอันนี้คืออะไร
ให้รู้ว่าผมไปนอนจริงๆไง ให้รู้ว่าผมไปนอนจริงๆ
โอเค
เอาพี่ไล่ผมไปนอนเองนะ
เอาก็มึง
ผมไม่ได้นอนผมไม่ได้นอนโดนพลการนะผมบอกว่าพี่
ก็กูถ่ายคลิปอยู่แล้วมึงมาหลับต่อหน้ามึงมาสับประงกต่อหน้ากูเนี่ยตอนกูถ่ายคลิปเนี่ย
แล้วพี่พูดอะไรพี่บอกผมว่าอะไร
ไปนอน
อ้าวแล้วผมผิดไหมใครเป็นคนพูดไล่ผมไปนอน
พี่เปาพี่
ครับ
เรียกอะไร
ครบแล้ว254ครับแป๊บนึงเก็บตู้ก่อน
ไหวไหมนี่น้องถ้าไหวพี่
ไหวเลยพี่
254ครับ254 254ครับ
ไฟรอเรือหรือรอลิงอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปต่อเต่าครับต่อเต่า
ต่อเต่าครับ ถูกไหมแล้วก็ไปหลับถูกไหม
ถูกครับแล้วผมเผาพี่หนึ่งอย่างได้ไหมพี่โฟให้ผมเผาไหม
อืม อ่ะ
วีรกรรม <laughs> วีรกรรมเปาไอแฮปนะครับ นั่งถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ โดยที่จุกนั่งอยู่ข้างเปาไอแฮปเปาไอแฮปได้ปล่อย การ์ดพิษตดนะครับแล้วดังแล้วเอาดมกลิ่นตัวเองบอกว่าเหม็นแล้วบอกว่าคนแล้วก็บอกว่าเหม็นเหม็นจังว่าไอสัตว์แล้วก็ลุกหนีนะครับให้ผมนั่งดมคนเดียวอันนี้จริงไหมครับวันเนี้ย จริงไหมครับ นั่น ไม่ยอมรับไม่ยอมรับอีก นะครับวีรกรรมเปาไอแฮปวันนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เรียกทีมงานนะครับ เรียกทีมงานมาดมนะครับ5 คน เพื่ออะไรไม่รู้ครับไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้โห
บายก็
จริงไหมครับ
ไม่เว้นเลยเหรอ ไม่เว้นกันหน่อยเหรอ
โอ้โห นี่นะ
เอาจริงไหมครับ
เอาหมดแม็กเลยเหรอเนี่ย
ก็มันไม่คิดว่ามันจะเหม็นไง ก็มัน
เอาพอเหม็นไม่ผมไม่เข้าใจว่าจะเหม็นเว้ยแต่พอเหม็นพี่เรียกคนทีมงานมาดมทำไมเอาผมถามพี่แค่นี้พอ
เอาก็มาพิสูจน์กลิ่นไงนานๆกูตดทีไงนึกออกไหมปกติกูไม่ตด
พี่เป็นตำรวจเหรอพี่เป็นตำรวจปราบปรามเหรอพี่เป็นพิสูจน์กลิ่นอะไรพิสูจน์กลิ่นตด
ครับเออมึงเล่นอย่างนี้นะจุกนะกูบอกแล้วเรื่องนี้ห้ามเล่านะ
อ้าว
อ่ะกูบอกว่าเรื่องนี้ห้ามออก stream นะมึงบอกว่าอะไรไม่เป็นไรพี่ content คืออะไร
อะไรพูดตอนไหน
อะไร
พูดตอนไหน
มึงนี่มันแฮดใส่กูได้จุกนะ
พี่พูด
ทำไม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 
พี่พูดผมว่า
เออ
วันนี้ไอ้เหี้ยจุกเอาไปเล่าแน่นอนไอ้ตัดวันนี้พี่พูดอย่างนี้
อ่ะ
พี่พูดว่าอย่า
ก็ไม่คิดว่าจะเล่าจริงไงอ่ะ เอาที่มึงหลับในที่ทำงานเนี่ยอะถ้า HR กูดูอยู่เนี่ยถ้า HR กูดู FiveM เนี่ยอะโดนไหม
โดน
อ่ะ HR กูเสียไม่ได้ด้วยประเด็นอะเนอะปะ อ่ะโดนไหมหลับในที่ทำงานโดนไหม
อันนั้นหายกันแล้วกัน
อืม
หายกันนั้นผมไม่พูดละเดี๋ยวผมลบคลิปตอนผมพูดเลย ผมลบมาผมลบอย่างตอนผมพูดแล้วกัน
ไม่คือเขาได้ยินไปหมดแล้วไง
อืม
เขาจำ
ไม่มีใครได้ยินละไม่มีใครได้ยินละ
มัน
แล้วนี่ไง
เป็นดิจิตอล ทดลองปีดแล้ว
อืมนโมมันได้ยินไง แล้วพี่
พี่ต่อครับพี่ต่อ
เสียมูดปะล่ะ ใช่ปะล่ะ
ไม่น่าไม่น่าใจ
น้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูจะไล่
เดี๋ยวดูไฟใช่ไหมเดี๋ยวดูไฟใช่ไหมวันนี้ครับตอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
พี่เปาครับ
ครับผม
พี่มีเจดกับไดมอนด์ขาย
ขอโทษ
ไม่มีอะไรครับ
ขออภัยทานนะ
เออไม่ได้โกรธหรอกล้อเล่น ที่มึงยังมาหลับใน
ขอโทษขออภัยขออภัยขออภัยทานแล้วกัน
เรื่องตดแต่นะเรื่องธรรมชาติไม่เห็นเป็นอะไรเลยใช่ปะล่ะ
ไม่ธรรมชาติ
อืม ไม่ได้โกรธอะไร
เพชรเจดรับ500คู่ครับ
ไม่ถึงราคาพี่
งบกลางๆนะเอากระเดบิกอะไรก็ได้ครับเอากระเดบิกอะไรก็ได้ครับ
1,200
พี่เปาครับไปก๊อฟขำพี่ครับพี่
ใครขับครับครับเหรอ
ไอ้ก๊อฟขำพี่
อ๋อ ขำทำไมเอาเรื่องอะไรนะปกติ
เอาก่อนยังเอาก่อนยังเอาก่อนยัง
ยังเลยครับไม่มีใครให้ผมเลย
เอาจุเอาก่อนกี่ตัวพูดมา
ก่อนใหม่นะ
เออ เรื่องอีกเนาะ
เอากี่ตัวก็ได้ ขอให้มีใช้อ่ะ
ขอเกาะใหม่
100ตัวพอไหม
โอ้ยพออะไรอ่ะน้อยเกิน ผมรันตู้ไปทุกคืนพี่ได้รู้อยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยกูมีทั้งตัว500กว่าตัวกูบอกว่า100ตัวพอไหมมึงบอกว่าไม่พอน้อยเกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทั้งตัวขอแค่400พอ
แล้ว400กูจะไปหาอะไรเกาะมันไม่มีในกาชา
เอาพี่บอกมี500
ก็ทั้งตัวมี500ไง
เอาร้อยเดียวพอได้เดี๋ยว
โอ้ยเหมือนกูติดบุญคุณมึงอะเหมือนอะไรวะเออคือเออไม่เป็นไรร้อยเดียวก็ร้อยเดียวอะไรก็ได้อันนี้คืออะไรอะ
ไม่เอาผมถ้าพี่ไม่เอาก่อนให้ผมแล้วใคร
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องอะไรครับเรื่องจริงเรื่องอะไร
ในค่ำคืนเนี้ย
ได้มา
จริงไหม
เออพี่เปาผมฝากเงินอีก 30M เนี่ยวันนี้ผมไปวัดโป๊กมาได้20
สวยสวยสวยมา2554เอาไว้ก่อนเอาแล้วก่อนกี่ตัว
เอาร้อยเดียวพอพี่ร้อยเดียวพอ
โอ้ยกูเหลือ289ตัวเอาไป50ตัวพอ
แล้วถ้าผมขอเก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเก้าเยอะๆได้ไหมพี่ผมจะไว้เล่นตู้ไฟ
ครับคนนี้ครับ
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
อยู่กับพี่สวัสดีครับ
น่าจะ130บางออตี้อ่ะ130
ไม่ใช่ครับ
ผมฝากอีก 30M เลย
ได้ไป160 2554 254
ตีได้พี่ตีได้แต่ว่ามันต้องใส่ชุดเหมือนกันครับ
ได้ครับ ไอจุดเรียกอะไร
5 คนเหมือนกัน แต่ว่าเล่นคนเดียวก็ได้ คนเดียวได้ครับ
สองไงนะสองไงนะ
รับเพชรเจดรับปูนครับ
อ๋อเรื่องตรวจเรื่องจริงครับ ครับก๊อฟสวัสดีครับ
เอ็งมีเงินใช้ไหมเนี่ยน้องชาย
ขอเก้าเก้าเยอะๆได้ไหมพี่ผมจะไว้เล่นตู้ไฟ
เลข
2538
215ครับพี่
เก็บตู้รัวๆเลยเก็บตู้รัวๆเลย
ตู้ไหนตู้อันไหน
เก็บตู้ดี
กอเก่าเหรอ
เออเฮ้ยมึงเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ
2538ไอ้2536
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เมื่อวานผมกลับก่อนขอโทษนะพี่ที่หลับ
อ๋อไม่ใช่หมา
ว่าจะบอกลาอยู่แต่ไว้ครั้งหน้าพี่เดี๋ยวไปแตกกันพี่
พอแล้ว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 ไอ้วะไอ้วะออก535แล้วเหรอ
3 คันยังอยู่ 3-4 คันยังอยู่ ผมมีอยู่แล้วไงพี่
เดี๋ยวน้อง
แต่ว่าจะปล่อยแล้วเลยพี่
มึงหมด แปลว่า